<laughs> เอออัปเดตอะไรเนี่ย Abyss Small โหมดวัดโหมดอะไรเนี่ย เท่เหลือเกิน โอ้แดงฉ่ำมาเลยตัวนี้เอายังไงเนี่ยพี่ โอ้โหท่านผู้ชม เรียกได้ว่าโอ้เป็น Exclusive เหรอเป็น Exclusive ใช่ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูในร้านค้าสิ The Void คืออะไรผมไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมไม่รู้อะไรโอ้โอ้พระเจ้านี่ตัวอะไรครับเนี่ย เรียกได้ว่ามาไวนะ มาไม่ไม่ไม่ใช่มาไว มาแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่มีการบอก spoil ก่อนหรือว่าอะไรนะผู้ชม อยู่ๆเขาก็อัปเดตไปเลยนะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็เห็นเรียบร้อยนะว่าขึ้นเอ่ออัปเดต map อยู่แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าจะอัปเดตเร็วขนาดนี้ <laughs> อันนี้เรียกได้ว่าวันเดียวอัปเดตเลย วันนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อยแล้วกันว่าเจ้า Toilet Tower Defense เนี่ยอัปเดตอะไรเข้ามานะฮะ จากที่เห็นคร่าวๆก็มีแค่เจ้าตัวนี้ใช่ไหมอีก สองตัวด้านหลังยังไม่มีนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นแค่ Exclusive เท่านั้นนะฮะ มีเอ่อผมขอเรียกว่า Abysmal วัดมันพูดมันมันมันแปลว่าอะไรเนี่ย
Abysmal.
Abysmal นี่ <laughs> พูดไม่ผิดแน่นอนอ่ะ Abysmal โอ้แต่ว่าตูแค่นี้ก็น่าจะโหดแล้วผู้ชม เจ้า demented titan cameraman นั่นเองท่านผู้ชม เป็น passing ด้วยนะฮะ มีทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน ตัวท่านผู้ชม ถือว่าก็เยอะใช้ได้นะ โอ้ damage คร่าวๆถือว่าไม่แย่นะท่านผู้ชม จาก สามหมื่น ไป หนึ่งแสนสองหมื่น ท่านผู้ชม เจ้าระยะจาก ยี่สิบ ไป หกสิบห้า แล้วก็ cooldown ตอนแรกสามวิพี่ <laughs> ตีนานมากไปหนึ่งวิท่านผู้ชม ดี พี เอส รวมๆเนี่ยจาก หมื่น ไปสามไม่ไม่ใช่ไป หนึ่งแสนสองหมื่น นั่นเองท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> ดูแค่นี้ก็เอ่อดูถึงความเก่งและเกี้ยวกาดของเขาเรียบร้อยท่านผู้ชม น่าจะโหดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองโอ้ นี่ฮะเจ้า Abysmal โหมด The Void ใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหมอัปเดตใช่เป็นอัปเดตเล็กๆท่านผู้ชมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกับเจ้าเอ่อ demented titan cameraman นั่นเองท่านผู้ชม หรือว่าเจ้าเอ่อ Cameraman เวอร์ชันร้ายแรง <laughs> ร้ายแรงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาเป็นเอ่อ Camera รุ่นไหนหรือว่ามาจากซีรีส์ใด มาจากไหน พี่เป็นใครอ่ะพี่เป็นใครเนี่ย <laughs> มาก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ตัว support อื่นๆท่านผู้ชม เจ้าซานต้าแล้วก็ ดี เจ ที วี Man Leprechaun ช่วงต้นเกม อ่ะ มาหน่อยแล้วก็เอาเป็นแมชบันนี่แล้วกันนะท่านผู้ชม เพื่อเขาจะได้แบบว่ามาอัพเอ่อพลังเขาให้แบบว่าโหดขึ้นท่านผู้ชมนะฮะ เพราะว่าเจ้าแมชบันนี่เพิ่มความเร็วการโจมตีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยเลยแล้วกัน มีทั้งหมด หกสิบ wave ฮะ ขอให้โชคดีนะครับไอ้นี้มันยากมากเลยครับ แอล แอล ไหนดูซิว่าจะยากแค่ไหน ลุยกันเลยดีกว่าเจ้าแมว ลุยไหมพร้อมมากเลยครับ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันครับ ใช่ไหม <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปลุยเลยละกัน กับเจ้า demented titan cameraman นั่นเองท่านผู้ชม ไป Let's go ร้าน Bew PaKorn เนี่ยมีครบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Skibidi หรือ Anime Defender นะฮะ แถมยังมี Blox Fruits อีกนะฮะ แถมยังมีตัวใหม่ๆเข้ามาที่แบบรวดเร็วแล้วแถมราคายังโคตรถูก <laughs> นี่ผมได้ตัวนี้เลยเนี่ย โอ้โห ราคามันแค่นี้เหรอ ว้าราคาแบบนี้เอาไปขายใครวะเนี่ยใครจะได้กำไรอะพี่ชาย โอ้ เพียงแค่ท่านผู้ชมนะฮะ กดเข้าไปในลิงก์ข้างล่างของผมนะฮะ ในร้าน Bew PaKorn และก็สมัคร ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยนะฮะกรอกข้อมูลง่ายๆ แล้วก็เข้าไป login ในร้าน Bew PaKorn และหาตัวละครซื้อได้เลย และผมรับประกันความปลอดภัยถึงหนึ่งล้าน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 เปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้พี่ความเท่นี่มันอะไรกันเนี่ย เรียกได้ว่าเหมือนยมทูตเลยนะตรงนี้อ่ะเรียบร้อยเข้ามาในเกมโอ้โอ้สวยโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ สวยมากท่านผู้ชมดูดีใช้ได้เลยอ่ะวางเจ้าซานต้าก่อนอืมเจ้า unit ออกมาจากฝั่งนี้ฮะท่านผู้ชมเป็น wave แรกโอ้โหเคโอ <laughs> แค่ wave แรกก็เป็นโอ้โหเป็นเจ้าพอยลิส toilet โอ้ตัวนี้เข้าป้อมแรงมากเลยนะท่านผู้ชมอืมอ่ะอ่ะยังยังได้อยู่ยังได้อยู่วางเจ้าซานต้าก่อนโอ้โหมีแต่เจ้าพอยลิสฮะเลือดป้อมเราเท่าไหร่นะสามร้อยโอ้โหพี่ผมว่าไม่ทัน <laughs> ผมว่าไม่ทันอ่าคืออ่าคือ skip เร็ว skip มันจะเออเข้าแล้วเข้าแล้วโอเคโอ้ <laughs> โอเคยังได้อยู่ท่านผู้ชมผมควรจะขยับมานิดนึงเมื่อกี้ลกไปหน่อยท่านผู้ชมเนาะมันจะได้ตีตรงนี้ได้แต่ว่านี่ตีไม่ถึงอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมคิดว่าน่าจะได้อยู่งั้นน่าจะหายห่วงระดับหนึ่งท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพเจ้าซานต้าก่อนแล้วกันแต่โดยรวมก็คือ map สวยบอสเลือดเยอะ <laughs> ทำไมบอสเลือดเยอะตกลงไปได้ไหมน่ะตกลงไปได้ด้วยขึ้นได้ไหมขึ้นได้อยู่โอเคอ่ะแต่ว่าน่าจะชิลเรียบร้อยท่านผู้ชมแต่ว่าเจ้าบอสหมื่นสี่เนี่ยจะไหวหรือเปล่าอืมไม่น่า <laughs> ไม่น่าไหวท่านผู้ชมอืมอันนี้ก็สี่พันเลยวางไม่โอ้ โอ้ โอ้เท่มากโอ้ตัวพี่เบิ่มมากเลยท่านผู้ชมอืมแต่ว่าน่าจะยังวางไม่ได้ท่านผู้ชมโอ้โหสี่พันบาทเลยวัดเลเบคอนนี่แกทำอะไรเนี่ยนี่ฮะเจ้าตัวนี้แน่เลยที่วิ่งไวๆดูสิเอ่อโอ้โหนี่โอ้โหเลือดลดน้อยมากเดี๋ยวน่าจะไหวได้ไงเนี่ยพี่วางเจ้าเลเบคอนอีกตัวหนึ่งรอ skip wave เลเบคอนอีกตัวหนึ่งอย่างด่วน skip เร็ว อ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมาดูตัวก่อนดีกว่าคือเรียกได้ว่าเดี๋ยวค่อยจัดตัวใหม่แล้วกัน <laughs> ถ้าไม่จริงจังเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนเมื่อกี้โอ้โหความยากปวดหัวเลยโอ้แล้วก็ภาพสวยขึ้นด้วยนะภาพสวยขึ้นมากเลยมีแสงเงาเห็นไหมท่านผู้ชมวัดโอ้แสงสวยโอ้โห <laughs> โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพเจ้าซานต้าก่อนแล้วกันก็ถือว่าอัปเดตมาดีขึ้นนะผมชอบอัปเดตนี้นะฮะท่านผู้ชมอืมสักครู่ฮะอ่ะโอเค wave ที่ยี่สิบเรียบร้อยเจ้าโกโจก็ <laughs> ออกมาเรียบร้อยเลือดเยอะมากอืมอัพให้เต็มเลยแล้วกัน ใช้เจ้าแค่เลเบคอนนะ <laughs> เลเบคอนนี่ยังขี้โกงเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวรอ skip wave สักครู่ฮะโอ้โหเจ้าตัวนี้เป็นแสนและเลือดเริ่มเป็นแสนแล้วเจ้า Demented Titan Cameraman โอ้โห โอ้โหเท่มากวางเลยฮะโอ้ อ๋อแค่กระโดดออกมาจากฟ้าเนี่ยวะ <laughs> นึกว่าจะมีท่าบินเอ่อเด้งขึ้นมาจากฟ้าอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเท่โอ้ หน้าตาอัศวินนะผู้ชมเจ้าตัวนี้คืออัศวินแห่งเอ่อเขาเรียกว่านรกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปีกเท่มากอืมตรงกลางก็ยังมีนะผู้ชมโอ้ทุบทีเมื่อกี้หายเป็นดงแล้วผู้ชมขายเจ้าเลเบคอนทิ้งก่อนอ่ะดูเจ้าตัวนี้หน่อยทุบอือ อ่ะพี่พี่พี่ <laughs> พี่พี่พี่เริ่มไม่ใช่แล้วพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลเลไปคนข้างหลังสักตัวแล้วกันเพื่อความปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้ดีกว่าท่านผู้ชมร่างแรกเนี่ยสามหมื่นท่านผู้ชมยังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ cooldown เนี่ยโอ้โหสามวิตีรอบหนึ่งนานมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดน stun ได้หรือเปล่าด้วยนะตัวนี้ไม่มั่นใจอัพรอบหนึ่งท่านผู้ชมเพิ่ม damage มาอีก สองหมื่น แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะฮะกลายเป็นสองวิเนาะอ่ะอัพเลยแล้วกันดูซิมีอะไรเปลี่ยนไหมชึบ ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีครับอัปเดตนี้น่าจะรีบครับอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าความเท่นี้เต็มร้อยแน่นอนตัวนี้ทุบโอ้โห slow ด้วยโอ้ติดไฟติดไฟโอ้ติดไฟรอบละ ห้าพัน โอ้โห <laughs> คือตัวที่โดนทุบเนี่ยโอ้โหติดไฟแล้วติดเพื่อนไหมติดไฟแล้วติดเพื่อนไหมไม่ติด <laughs> ไม่ติดโอ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเขาลดเร็วขึ้นนะอ๋อไม่ใช่แบบเน็ตผม ping เฉยๆ <laughs> ขอโทษอ่ะอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม หนึ่งหมื่น นะฮะเพิ่ม damage มา ห้าหมื่น วัตต์แล้วก็บวกระยะมาห้านะท่านผู้ชมโอ้โหพี่ก็โอ้อุตส่าห์ไปจิ้ม <laughs> แต่ว่าก็ไม่เข้านะท่านผู้ชมโอ้รู้สึกว่าจะกัน stun ด้วยอ่ะอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันอ่ะอัพเลยชึบโอ้เริ่มมีความแดงขึ้น <laughs> มีความแดงขึ้นนิดนึงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเพิ่มแค่สีอ่ะโอ้เดี๋ยวว่า damage เนี่ยหนึ่งแสนเรียบร้อยนะท่านผู้ชมโหเรียกได้ว่าบาคังโอ้ขั้นต่อไปท่านผู้ชม <laughs> บวกระยะยี่สิบห้าท่านผู้ชมบวกไปสองเท่าแล้วก็ตีเร็วขึ้น ศูนย์จุดห้า วิฮะโอเคในร่างนี้ติดไฟเหมือนเดิมนะแล้วก็ตีทะลุด้วยนะถ้าจะไม่ผิดตีตีตีลูกพี่ข้างหลังนี่โอ้โหตีทะลุจริงท่านผู้ชมอ่ะขั้นต่อไปอ่ะอัพเลยแล้วกันชึบโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ขวานลอยได้พี่โอ้โหเดี๋ยวปรับเป็น first ได้ไหมพี่พี่พี่ตีฝั่งนี้สิ <laughs> พี่ทำไมพี่ไม่ตีฝั่งนี้ล่ะขั้นต่อไปบวกแค่ระยะแล้วก็ตีเร็วขึ้นโอ้แค่ขั้นนี้ก็เริ่มเวอร์อ่ะอัพอีกสักขั้นหนึ่งชึบนี่เรียบร้อยฮะ <laughs> วงนี้เรียกได้ว่าครอบคลุมจัดๆนะผู้ชมโอ้แต่ว่าเขาตีเขาไม่ <laughs> วงนอกทำไมพี่ไม่ตีเนี่ยพี่พี่ตีแค่วงในหรือไงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอวงในตรงนี้หายไปหมดก่อนสิดูสิว่าพี่เขาจะตีข้างนอกหรือเปล่าเนี่ยดูสิวงข้างนอกเขานี่ไงเขาก็โจมตีนี่แต่ว่าถ้าใครอยู่ข้างในเขาเรียกว่าวงข้างในเขาเนี่ยจะไม่สามารถตีวงนอกได้ <laughs> เพราะว่ามือพี่เขาไม่ว่างนั่นเองกำลังตีวงในอยู่ซึ่งโอ้โหเจ้าวงนอกเนี่ยโอ้โหเป็นการยิงด้วยเอ่ม พี่ขวานพี่ยิงได้โอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้ขวานพี่ damage เป็นแสนนะโอ้โห <laughs> โอ้โหยิงแรงมากเขายิงติดไฟด้วยนะไฟนี่ติดรอบละเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้โอ้โหเห็นไม่ทันเลยคุณผู้ชมไอ้นี่คือบวกเจ้าเอ่อพลังของดีเจมาด้วยนะก็เลยแบบเวอร์มากตอนนี้ตัวละหกแสนตัวละล้านเนี่ยคือไม่ขนามือเลยนะ <laughs> ตัว เผารอบละหมื่นนะรอบละประมาณหมื่นสี่หมื่นห้า <laughs> เผาแรงมากอ่ะ wave ที่สี่สิบ <laughs> พี่เขาก็ยังคนเดียวยังแบบชิลจัด <laughs> อันนี้ชิลจริงนะผู้ชมโหเงินผมนี่มีเก้าหมื่นกว่าแล้วจะเป็นแสนแล้วดิพี่แล้วโดนปุ๊บ slow ด้วยนะผมไม่มั่นใจว่าพลัง slow เขาเนี่ยเท่ากับออสโทหรือว่าเจ้ากีเลเซอร์หรือเปล่าแต่ว่า <laughs> slow หนักมากโอ้ toilet ผมตอนนี้ <laughs> มีแต่ตัวเบอร์เบอร์เข้ามาแล้วตายแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยสมดุลเกมมันจะโอเคขึ้นไหมเนี่ยไม่มั่นใจแล้วผู้ชมว่าสมดุลเกมจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ <laughs> มีแต่ตัวโกงๆเข้ามาอ่ะเดี๋ยวผมปล่อยเข้าไปสักพักก่อนแล้วกัน <laughs> ถึง wave ห้าสิบไหมถ้าถึงผมก็ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วกันอืม auto skip ด้วยเพิ่มความยากอ่ะ <laughs> wave ที่สี่สิบเก้าแล้วครับผมคิดว่าเขาก็ยังไหวนะโอ้โหเรียกได้ว่าเจ้าเลเบคอนเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเล่นเลยผู้ชมไม่ผ่านตรงนี้สักตัวอ่ะผมคิดว่านะเขาวางแค่ตัวเดียวก็จบแล้ว <laughs> เกมนี้อ่ะวางเพิ่มวางเพิ่มหน่อยวางเพิ่มเพื่อความขี้โกงหน่อยอ่ะเจ้าดีเจถึงไหมอืมอืมเราวางเพิ่มตรงนี้ได้ไหมโอ้แต่ว่าพี่ตัวเบิ้มใช้ได้นะโอ้โหโอ้โห <laughs> เงินผมเยอะมากตอนนี้เรียกได้ว่าใช้เงินน้อยนะแค่ตัวเดียวก็ไปแบบโอ้โหไปเลยอะไปเลยอะไปไหนก็ไม่รู้ว่าไปเลยแต่ว่าโอ้โหอาขายซานต้าเพิ่มห้าตัวนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวรอเลือดบอสขึ้นนะผู้ชม <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันเลือดบอสมันจะลดเร็วแค่ไหนโอ้โหพี่แหลกเลยแหลกเลยโอเคปิงอย่าเพิ่งหนีมาแล้วฮะเจ้าใจเอสมูททอยเล็ตนะฮะอ่ะ ไม่ต้องพากเลยครับ <laughs> ขี้โกงตัวขี้โกงแห่งปีชัวร์